ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตช่องที่คอยอัปเดตข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์หรูระดับเรือธงจากค่ายผู้ผลิตสัญชาติอังกฤษกับ Jaguar XJ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อตอบโจทย์ความล้ำสมัย ความหรูหราและเทคโนโลยีในยุคอนาคตอย่างแท้จริง Jaguar XJ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหราและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น การออกแบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูแต่แฝงด้วยความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมที่เพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้าของรถอย่างลงตัว ด้านข้างของตัวถังมีความโค้งมนตามหลักอากาศพลศาสตร์ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่มีให้เลือกหลายลายเพื่อเพิ่มความหรูหราและประสิทธิภาพในการขับขี่สำหรับด้านท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายแบบเลดทรงยาวที่เชื่อมต่อกันทั่วทั้งแนวกว้างของตัวรถ เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Jaguar XJ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ความรู้สึกของความหรูหราและเทคโนโลยีสุดล้ำ วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้หนังแท้คุณภาพสูง ผสานกับไม้แท้และอลูมิเนียมอย่างลงตัว แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ลื่นไหลทันสมัย พร้อมหน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่รองรับระบบ Infotainment รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างเต็มรูปแบบ เบาะนั่งคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบนวด เพื่อความสบายสูงสุดตลอดการเดินทาง เบาะหลังยังคงความกว้างขวางนั่งสบายระดับ First Class มีจอแสดงผลแยกส่วนพร้อมฟังก์ชันความบันเทิงเต็มรูปแบบ ระบบเครื่องเสียงคุณภาพระดับพรีเมียมจาก Meridian ให้เสียงรอบทิศทางแบบคมชัด Jaguar XJ สองพันยี่สิบห้า ใช้ขุมพลังแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ให้กำลังสูงและขับเคลื่อนลื่นไหลไม่มีเสียงรบกวน พร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี และช่วงล่างแบบถุงลมถูกติดตั้งมาเพื่อให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย Jaguar XJ มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง Jaguar XJ สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของรถยนต์หรูในยุคไฟฟ้า ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความสง่างาม ความแรงและเทคโนโลยีระดับสูงเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ให้ทั้งความหรูหราและความทันสมัยในคันเดียว Jaguar XJ คันนี้คือคำตอบ ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า